สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินอ้นคนบ้าบอลเช่นเคยนะครับที่จะมารายงานข่าวข่าวในโลกฟุตบอลให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับว่ามีอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะครับในวันนี้เนย์มาร์ย้ำฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของตัวเองเร็วไปไหมเนย์มาร์ดาวยิงทีมชาติบราซิลเปรยอนาคตจะเล่นฟุตบอลโลกไปถึงครั้งไหนหลังเจอความเครียดสะสมมานานเนย์มาร์วัย 29 ปีเผยผ่านทางรายการสารคดีทางช่องดาโซนว่าผมคิดว่านั่นก็คงเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของผมผมมองว่ามันจะเป็นหนสุดท้ายเนื่องจากผมไม่รู้ว่าตัวเองยังมีจิตใจแข็งแกร่งที่จะจัดการกับฟุตบอลได้อีกต่อไปหรือไม่ดังนั้นผมพยายามทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดทำทุกอย่างเพื่อการคว้าแชมป์กับประเทศบ้านเกิดของผมเพื่อบรรลุความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และผมหวังว่ามันจะทำได้สำเร็จดาวเตะแซมบ้าได้กล่าวนะครับทั้งนี้เนย์มาร์เล่นให้ทีมชาติตั้งแต่ปี 2010 โดยรับใช้ชาติไปแล้ว 113 นัดทำได้ 69 ประตูและ 49 แอสซิสต์นะครับเขาก็เปรยว่าอาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ